สำหรับคลาสของเรานะครับ ซึ่งเปิดเพียงปีละ1ครั้งนะครับ ก็ใครที่ยังติดตามกันอยู่และรอคอยสำหรับคลาสนี้ก็มาแล้วครับสำหรับปี 2568 ใครสนใจราคา เดิมของปีนี้ภายในเดือนตุลาเท่านั้นนะครับ ส่วนแคมเปญอื่นๆในช่วงปีนี้สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ไลน์ของเราเลย เดี๋ยวใช้ day เข้าไป follow buy ไปจะยกก็ยกไป แต่ต้องเห็นภาพนี้ถ้าไม่เห็นผมก็ไม่เล่น ในฝั่งขึ้นนะครับ ทำไมผมถึงมองแบบนี้ล่ะก็อย่างที่ผมบอกอะว่าตอนเนี้ยในส่วนของ day เองถ้าจะไปรับ ตรงนี้มันไม่ใช่จุดที่คุณจะเข้าไปรับ จุดที่คุณจะไปรับของ day นู่น นู่น เมื่อวานก็เกือบเกือบจะถึงก็ยังไม่ถึง ผมก็ดูอยู่เมื่อวานเนี่ยเอ๊ะผมยังคิดอยู่จะรับ day ดีไหม ก็ยังสองจิตสองใจ แต่ก็ยังไม่ได้เข้า ผมก็ยังมองว่าแหมมันน่าจะลึกได้กว่านี้ถ้าจะรับ day อ่ะ นะผมก็มองลงมาข้างล่างแถวนี้ครับ 2,700 2,680 นั่นคือรับ day มันควรอยู่ตรงนู้นครับถ้าเกิดว่าคุณคิดอยากจะเข้ามา buy ไม้ day คุณควรไปรอล่างๆไม่ใช่คุณมา buy ตรงนี้มันไม่ได้นี่มัน high นี่มันจุดสูงสุด ถูกไหม เดี๋ยวมันจะดอยเอาไงนั่นคือเหตุผลมันแค่นั้นเองเพราะว่า day มันแพง ตอนนี้บริบทของมันตรงนี้คือแพง ของถูกมันอยู่นี่ เพราะนั้นผมไม่ได้ค้านว่าเอ้ยจะต้อง ไม่ขึ้น แต่ในบริบทของการเข้าไปบายตอนนี้มันไม่ได้ ถูกไหม มารอของถูก ก็ไม่เถียงว่าเดย์มันขึ้นอยู่เนี่ย แต่แค่แผนการเล่นให้มาบายตรงนี้ไม่ได้เพราะนั้นถ้าจะซื้อ ถ้าอยากจะบายควรรอ เพราะตอนนี้ผมเก็งการเคลื่อนไหวเนี่ยราคาเนี่ยผมเก็งเอาไว้แนวเนี้ยว่ามันอาจจะกลับลงมาข้างล่างด้วยซ้ำเนี่ย ผมเก็งตรงนี้อยู่เนี่ย แต่ถ้ามันจะขึ้นต่อ มันต้องเบรกแทงราคาขึ้นไปเลยอาจจะแทงขึ้นไปนู่นอ่ะอาจจะแทงไป 2,900 เลยก็ได้แล้วย่อกลับมาเดี๋ยวจะมาตามน้ำแล้วเดี๋ยวไปลุ้นเอา 3,000 ไปลุ้นเอา 3,200 เดี๋ยวเกาะรถไปด้วย ทำยังอ่ะ เห็นไหมในฝั่งของการขึ้นในฝั่งของการลงมันก็มีมุมของมันหมด นะครับไม่ได้ผมบอกว่าเอ้ยจะต้องลงจะต้องลงไม่ใช่ จะขึ้นก็ต้องเห็น จะลงก็ต้องเห็นแต่ปัจจุบันสิ่งที่เห็นคืออะไร sideway หรืออาจจะเป็น sideway up แล้วผมบอกแล้วว่าถ้ามันไม่ได้ break high ผมบอกแล้วนะถ้าไม่ break high หรือไม่ได้ break trend break high แต่ไม่ break trend ก็ไม่ได้ เพราะอะไรนี่ไงครับอย่างที่ผมบอกมันอาจจะยก ทดสอบใช่ไหมอาจจะยกอีกทีลงมารับ ตั้งฐานอาจจะยกอีกทีลงมาเล่นเพราะนั้นตอนนี้แผนการเล่นคือเล่นในกรอบนี้ ไม่ใช่เล่นเพื่อลุ้นหลุด ผมจะไม่ลุ้น ผมจะเล่นตามกรอบ เห็นไหม ผมเล่นตามสิ่งที่มันเป็นกับปัจจุบันนี่แหละ จะหลุดเมื่อไหร่ไม่รู้หรอไม่รู้ขาไหนแหละ ไม่รู้ขาไหนอาจจะเป็นขานี้อาจจะเป็นขานี้อาจจะเป็นขานี้ที่ทำให้หลุดก็ได้ ถูกป่ะ แต่ผมจะไปลุ้นทำไม 3-4 ครั้งอ่ะเนี่ยลุ้น1ลุ้น2ลุ้น3แล้วถามว่าเข้าไปแล้วต้องโดน stop loss ไหม ต้องดอยก่อนไหม ก็ดอยอ่ะ ถูกไหมในช่วงเดือนหนึ่งอ่ะรับไหวไหมล่ะ รับระยะไหวไหมล่ะ100 ถึง 200เหรียญอ่ะโดนลากอ่ะ ถ้าอยากให้มันลากก็ทำ เพราะมันมีความน่าจะเป็นที่มันจะลากมันที่มันจะ sideway ก่อนที่มันจะไป คุณไปลุ้นเอาจังหวะคุณลุ้นเพื่อจะเอาแค่จังหวะเดียวอ่ะ แต่กับพฤติกรรมโดยรวมมันเป็นแบบนี้มันอาจจะทดสอบ1ครั้ง2ครั้ง3ครั้งแต่คุณลุ้นเพื่อเอาชนะมันแค่จังหวะเดียวเท่านั้น ทำไมไม่รอให้มันหลุดมันเบรกแล้วเดี๋ยวย่อแล้วก็ follow ไปอ่ะ ถูกไหมเพราะนั้นตรงนี้เองผมก็ทำเหมือนเดิมก็ในวิธีหลักการ ก็คือไม่หลุดก็ไม่เล่น ก็มารอรับข้างล่างเอา ย่อมาสิเนี่ยย่อมาแบบเนี้ยย่อมาแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวก็ไปเก็บข้างล่างแล้วก็ไปขายข้างบนก็มาขายกรอบมันนี่แหละก็เก็บข้างล่างก็ขายข้างบน ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหลุด นั่นคือแผนของ spot ครับ